สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกับวิชาโซลาร์เซลล์กันอีกเช่นเคยนะครับผมในวันนี้จะมาสอนออนไลน์ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ การฟื้นฟูแบตเตอรี่ภาคที่สิบแปดนะครับผม เรามาติดตามผลการฟื้นฟูกันต่อนะสำหรับแบตเตอรี่ เอ็น สองร้อย นะครับผม ขนาด สองร้อย แอมป์นะที่ผมได้ทำการฟื้นฟูด้วยกรรมวิธีหลายขั้นตอนนะตั้งแต่ ชาร์จปรับกดแล้วก็รวมถึงคลายไฟนะเพื่อแก้ปัญหาช่องตันนะตอนนี้ก็ ชาร์จขึ้นมาประมาณสองวันแล้วนะหลังจากที่ได้ทำการคลายไฟจนหมดนะ เรามาดูปฏิกิริยาของแบตเตอรี่กันนะ ช่องที่ตันก็เดือดขึ้นมานะ ช่องอื่นๆก็เดือดปกติแต่ว่าการเดือดของช่องที่ตันมันจะมีอาอาการน้อยกว่าช่องอื่นนะเดือดปกติทั้งหมดครับ นะแต่ทีนี้คือด้วยความที่อัดไฟทิ้งมาประมาณสองวันด้วยกระแสที่ไม่สูงนะพอ ใช้เวลาเยอะนะแบตเตอรี่ก็มีความร้อนสะสมค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะ เดือดหมดนะครับนะก็เดี๋ยวจะหยุดชาร์จละ ถ้าเกิดว่าได้ไม่ได้ก็ต้องมาสรุปผลอีกทีนะว่ามันสามารถที่จะยืนสิบสองโวลต์ได้หรือไม่นะการที่ว่า เราใช้กระแสชาร์จ น้อยเนี่ยเริ่มตั้งแต่ประมาณไม่ไม่ถึงสิบแอมป์เนี่ยจนถึงตอนเนี้ยเราเราตั้งไว้ปกติเนี่ยจนแอมป์มันขึ้นไปประมาณยี่สิบกว่า นะ ยี่สิบกว่านะโวลต์ก็ไม่ได้สูงนะ โวลต์แค่ประมาณสิบสามกว่าเอง สิบสามจุดหก นะแต่ว่าแอมป์เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปจากเดิมประมาณสิบ สิบเอ็ดแอมป์ตอนนี้ขึ้นไปยี่สิบกว่าแอมป์นะ ก็ชาร์จมาประมาณสองวันนะจนแอมป์มันขึ้นมาขนาดเนี้ยก็คือ เข้าใจแล้วว่าแผ่นธาตุน่าจะ ซัลเฟตน่าจะหลุดออกเยอะแล้วนะแต่ว่าจะหายตันไหมอันนี้ต้องดูอีกทีนะถ้าเกิดว่าสุดทางจริงๆไม่ไหวจริงๆเอาไม่ขึ้นจริงๆนะทั้งชาร์จปรับกดฟื้นฟูใช้กรดเข้มเข้ามาล่อนะเติมเวคเคนเข้าไปนะ ถ้าไม่ไหวสุดจริงๆก็ขายนะขายซากไปนะแล้วก็ หาลูกอื่นมาทำนะเพราะว่า มันก็ใช้เวลาเยอะแล้วก็พลังงานก็ต้องคิดถึงตรงนี้ด้วยว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ไฟโซลาร์เซลล์เหมือนผมเนี่ย ค่าไฟก็น่าจะเยอะแล้วนะชาร์จทิ้งไว้สองวันเนี่ยตั้งแต่วันนั้นนะแสงอาจจะ ปาดไปปาดมาหน่อยเพราะว่าใช้ สปอตไลท์ส่องนะ แล้วก็เลิกงานมาก็ถ่ายทำนะไม่ได้ถ่ายทำกลางวันนะ มาก็ถึงประมาณสองทุ่มอะถ่ายแล้วเดี๋ยวจะลง ในกลุ่มนะแล้วก็ YouTube นะอันนี้มาติดตามผลกันนะว่าเราชาร์จทิ้งไว้ประมาณสองวันเนี่ยปฏิกิริยาของเซลล์ก็ถือว่า มีการตอบสนองถือว่ามีการตอบสนองแต่ว่าจะ ใช้ได้ไม่ได้เนี่ยก็ต้องมาดูอีกทีนะมายืน ค่าแรงดันแล้วก็มา test load นะตามกระบวนการขั้นตอนนะ ถ้าเกิดว่าใช้ได้ก็เอาเข้าระบบ แต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็ขายทิ้งนะแค่แค่นั้นเองนะการทำแบตเตอรี่ไม่จำเป็นว่าทุกลูกจะต้องฟื้นฟูได้นะไม่จำเป็นว่าแบตเตอรี่ทุกลูกเนี่ย มันจะกลับมาใช้งานได้ปกตินะเพราะว่าคือหนึ่งเนี่ย มันมีปัจจัยหลายอย่างที่จะทำให้แบตเตอรี่เนี่ยมันเสื่อมสภาพไปเลยนะถ้าเกิดว่ามันตันจริงๆจนเอาไม่อยู่จริงเนี่ย มันก็ ก็ต้องทิ้งนะถ้าตันสาหัสเลยคือช็อตช็อตเซลล์นะชาร์จเท่าไหร่ก็มีอุณหภูมินะชาร์จแอมป์น้อยก็ร้อนนะอัดแอมป์เยอะๆก็ร้อนปกตินะ ถ้าเกิดว่าเราอัดแอมป์ปกตินะน้อยๆนะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแบตร้อนอ่ะร้อนแบบร้อนผิดสังเกตอ่ะให้สันนิษฐานได้เลยว่า แผ่นเซลล์เนี่ยมีการช็อตแล้วนะถึงมันจะมีปฏิกิริยาเดือดขึ้นมาแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเกิด มันมีอุณหภูมิที่สูงแบตเตอรี่ถ้าเราชาร์จปกติแล้วมันร้อนเนี่ยร้อนมากๆเนี่ย ก็ให้สันนิษฐานเลยเลยว่าแผ่นเนี่ย ไม่โอเคละแผ่นน่าจะตัน อ่าแผ่นน่าจะช็อตนะแผ่นกั้นเซลล์น่าจะเสียหายนะกรณีนี้ก็ ก็ต้องยกทิ้งอย่างเดียวถ้าเกิดว่ามีนะ ใครที่สามารถผ่าตัดเซลล์ได้ก็คือยกเซลล์ที่เสียออกแล้วก็สามารถเรียงแผ่นเข้าไปใหม่ได้นะเหมือนคลิปต่างประเทศที่อ่าเป็นของทางน่าจะทางปากีสถานนะที่เขาผ่าตัดแบตเตอรี่นะช่องเซลล์ที่มีปัญหา เขาตัดเซลล์นั้นทิ้งเลยแล้วก็วางแผ่นใหม่เรียงแผ่นใหม่ก็ใช้ได้นะไม่ต้องมาเสียเวลาฟื้นฟูเหมือนบ้านเรานะบ้านเราเนี่ยการทำแบบนั้นมันค่อนข้างอันตรายแล้วมันไม่มีการจัดการเรื่องของขยะมลพิษนะมันเป็นขยะที่มีพิษนะแบตเตอรี่เนื่องจากว่าสารประกอบของแผ่นธาตุแล้วก็องค์ประกอบของส่วนประกอบข้างในเนี่ยมันมีส่วนผสมของสารเคมีที่เป็นอันตรายนะยากต่อการทำลายถ้าเกิดว่าเราทิ้งลงในแหล่งน้ำสาธารณะคูคลองหรือว่าทิ้งแค่หลังบ้านเราเนี่ย มันมีการปนเปื้อนของสารพิษนะก็ไม่ควรทำนะดีกว่านะถ้าเกิดว่าเรามีการจัดการสารพิษที่ดีนะก็อาจจะ ทำได้นะแต่ว่าในตัวบุคคลก็ต้องมีการใช้อุปกรณ์ป้องกันนะถ้าเกิดว่า ทำด้วยมือเพียวๆหรือว่าเราแค่ใส่ถุงมือเนี่ยเราไม่ใส่ที่ปิดปากหรือว่าใส่ชุดคลุมเนี่ยอันตรายนะเพราะว่าสารพิษมันสามารถซึมเข้าสู่ร่างกายได้หลายทางนะไม่ใช่แค่การสูดลมหายใจหรือว่าเป็นแค่ละอองนะสารระเหยนะมันสามารถซึมผ่านผิวหนังได้นะพวกอุปกรณ์เหล่านี้มันมีสารพิษอยู่นะโอเคฝากไว้นะแค่นี้นะเดี๋ยวมาติดตามกันในหัวข้อต่อไปนะหัวข้อต่อไปผมก็จะขึ้นเรื่องใหม่ละ แบตลูกนี้เดี๋ยวจะมา test นะอีกรอบนึงนะ ผมจะปลดเครื่องชาร์จแล้วก็เดี๋ยวจะ test ให้ดูนะว่ามันผ่านไม่ผ่านนะรอดไม่รอดเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับนะสำหรับการสอนออนไลน์ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะการฟื้นฟูแบตเตอรี่ภาคที่สิบแปดก็จบลงแล้วนะมาแบบสั้นๆง่ายๆเข้าใจนะสำหรับท่านที่สนใจความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับระบบโซลาร์เซลล์รวมถึง คลิปความรู้อื่นๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube Channel ชื่อช่องวิชาโซล่าเซลล์นะครับนะมีคลิปย้อนหลังให้ดูนะ ทั้งหมดเลยนะผมก็จะลงไว้นะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับผมนะในนามผู้บรรยายวิชาโซล่าเซลล์ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ